ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าผมทั้ง 22,200 กว่าท่านใน Take Live นี้นะครับในช่วงเช้าที่เป็นมงคลมากๆเช้านี้อุณหภูมิที่ นครราชสีมานะครับค่อนข้างปกตินะครับยังไม่ร้อนมากนักแต่ผมสามารถทำ Take Live และ Take Review ในไลฟ์นี้ได้นะครับ และผมได้อัญเชิญพระเครื่อง1ใน5เบญจภาคีเมืองไทยและสุดยอดแห่งความเข้มขลังมากๆพุทธคุณนะครับ ผมได้ให้ไว้ในคำอธิบายรายละเอียดใต้ไลฟ์นะครับอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับในการไลฟ์สดในครั้งนี้ นี่คือพระ นางพญาเนื้อดินนะครับพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนพิมพ์เล็กนะครับซึ่ง ต้นกำเนิดของพระนางพญาก็มาจากวัดกู่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะในสมัยอยุธยานั้นมีการทำสงครามบ่อยครั้งนะครับพระองค์จึงให้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ทหารนำไปติดตัวในการออกศึกสงครามซึ่งพระเครื่องรายการสำคัญนี้นะครับมีพุทธคุณทั้งด้านของการแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน นะครับทั้งชายและหญิงรวมถึง การชนะศัตรูหมู่ภัยมาร และก็เป็นเมตตามหานิยมยิ่งนักนะครับและนี่คือพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนนะครับพิมพ์เล็กซึ่งเป็นแบบพิมพ์ทรงของ กรุวัดนางพญานะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งซึ่งมีหลายพิมพ์ พระนางพญานั้นมีทั้งพิมพ์เขาตรงพิมพ์เขาโค้งนะครับ พิมพ์อกนูนนะครับ และก็อีกหลาย ๆ พิมพ์นะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ และขออำนาจบารมีนะครับ แห่งพระนางพญาองค์นี้นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง จงได้ทำให้ FC ผมทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความสำเร็จในทุกด้านทั้งหน้าที่การงานการเงินและความรักครับ เข้ามาแล้วฝากให้ทุกท่านช่วย Subscribe ท่านใดยังไม่ Subscribe นะครับ ถ้า Subscribe แล้วฝากช่วยแชร์ต่อและขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลรายการสำคัญนี้ของช่องเราให้มากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความศรัทธาและก็เกิดคุณค่าในงานพระเครื่อง ด้วยนะครับ และก็ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านและก็นะครับ ผมอยากจะบอกว่าในการทำเทคไลท์นะครับมี FC บางท่านที่แสดงความคิดเห็นในด้านที่ไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่าการแสดงความคิดเห็นในด้านที่ไม่ดีนั้นก็จะส่งผลต่อ FC แน่นอนนะครับ เพราะว่าช่องของเรานะครับ ผมเชื่อว่าการทำความดีก็ย่อมได้รับสิ่งที่ดี แต่ถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แม้ว่ากล่าวด้วยวาจาหรือ แสดงว่าความคิดภายในของท่านเป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับ ท่านก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับ FC คุณยินดีต้อนรับนะครับที่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับผมสามารถที่จะ ติดตามหรือตาม FC ได้นะครับในทุกแนวช่องทางนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ดำเนินการ เพราะว่าผลเสียนั้นเกิดจาก FC นะครับ และขอบคุณ FC ที่เป็นพลังงานดีพลังงานบวก ขอให้ความตั้งใจดีของ FC ทุกท่านนะครับ จงบังเกิดผลและก็ด้วยอำนาจบารมีแห่งพระนางพญาองค์นี้ที่ผมได้อัญเชิญมานะครับ ขอให้ท่านได้ดลบันดาลให้คนที่ทำความดีได้รับสิ่งที่ดี ส่วนคนที่ทำไม่ดีก็ท่านก็คงไม่ต้องหาคำตอบนะครับ เพราะคำตอบมีในตัวอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าพระเครื่ององค์นี้นะครับของผมนะครับเป็น ลักษณะของพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ประทับอยู่บนฐาน สามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบพิมพ์ทรงของพระนางพญานะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ถ้าคิดดีทำดีพูดดีนะครับ ย่อมได้รับดีสิ่งที่ดีแน่นอน ถ้าคิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับ ก็ย่อมได้รับสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน อันนี้เป็นกฎของธรรมชาตินะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชม และฝากช่วยแชร์ต่อและขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจมาในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับ พระเครื่ององค์นี้นะครับ เป็นพระเครื่องพิมพ์ย้อนยุคนะครับ ไม่ได้สร้างจาก จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพระเครื่องที่สร้างจากที่อื่นนะครับ พิมพ์ทรง แบบ กูวัดนางพญาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพระเครื่องที่เราสร้างนะครับ แม้ว่าจะสร้างในที่ไหนนะครับ ถ้าจะสร้างด้วยใจและก็บูชาวัตถุมงคลด้วยใจนะครับ สิ่งนั้นก็จะเกิดผลสำเร็จ สิ่งนั้นก็จะเกิดแต่ความเป็นมงคลนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับในการเข้ามารับชมในไลน์นี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ถ้า FC ท่านใดเข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือไม่อยากรับชม ช่องของเราไม่ได้ปิดกั้นที่คุณจะไม่รับชมนะครับ สามารถไม่ต้องรับชมก็ได้นะครับ เพราะว่าการเข้ามารับชมนั้นก็เฉพาะคนที่มีใจศรัทธาเท่านั้น คนที่ไม่ศรัทธานะครับ ถึงท่านจะเข้ามารับชมแล้ว ท่านก็จะ ไม่เกิดความไม่ดีต่อท่านเองนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นหลักสัจธรรมอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชม และขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดีมีความเป็นมงคลนะครับ มากๆในการเข้ามารับชมในเช็คไลน์นี้ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ Subscribe ฝากช่วย Subscribe ช่องเรานะครับ ช่องของเราเป็นช่องแห่งความดีและเชื่อมโยงสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันนะครับ ขอให้ท่านได้รับความสุข ขอให้ท่านได้รับความสมหวังนะครับ ตามที่ท่านได้ตั้งใจดีไว้ทุกอย่างนะครับ อีกสักครู่ผมจะได้ปิด Take Live นะครับปิดการ stream ใน Take Live นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ช่องของเราได้รับความนิยมและขยายไปมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับของการขยายช่องไปก็อาจจะมีความหลากหลายนะครับ ก็ผมไม่ได้สนใจในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมสนใจในแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น และขอบคุณการมารับชมใน Take Live นี้ ผมขออนุญาตปิดการ stream ไว้นะครับ เป็นวิดีโอในช่องนะครับ ขอบคุณครับ